สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวจากกยทนั่นเอง ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 10 มกราคม 2567 การยางแห่งประเทศไทยได้มีการ Kick off โครงการบริหารจัดการวัตถุดิบและยางแปรรูป รวบรวมผลผลิตล็อตแรกนะคะจากสถาบันเกษตรกรกว่า 230 ตันนั่นเอง มูลค่ารวมกว่า 6,200,000 บาทนะคะ เตรียมแปรรูปเพื่อที่จะส่งต่อบริษัทผู้ประกอบกิจการยางนั่นเองค่ะ เพิ่มช่องทางจำหน่ายผลผลิตของเกษตรกรชาวสวนยางพารา ในราคาเป็นธรรม ส่งเสริมศักยภาพทางการแข่งขันของสถาบันเกษตรกรด้วย ซึ่งนายสุทัศน์รองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการ ก็ได้มีการเปิดเผยว่ากยทนะคะ ได้จัดสรรเงินงบประมาณจำนวน 50 ล้านบาท ให้การยางแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เพื่อดำเนินการโครงการในกิจกรรมการรับซื้อยางพารา ยางแท่ง และก็แปรรูปยางก้อนถ้วย เป็นยางแท่งนะคะ โดยโครงการตั้งเป้าหมายหลักเพื่อที่จะจัดหาและก็รวบรวมวัตถุดิบยางก้อนถ้วยและยางอื่นๆด้วย จากสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง ให้กับ องค์การ จัดการโรงงานและผู้ประกอบกิจการยาง เพื่อที่จะผลิตเป็นยางแท่งจำหน่ายแก่บริษัทหรือว่าผู้ประกอบกิจการโดยตรงค่ะ ซึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลผลิตของเกษตรกรชาวสวนยางได้นะคะ ในราคาที่เป็นธรรม สามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับชาวสวนยางในพื้นที่อีสานตอนบน สามารถช่วยเหลือชาวสวนยางในภาวะที่ราคายางมีความผันผวน ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ยังเป็นการพัฒนาและก็ยกระดับผลผลิตของชาวสวนยาง ผ่านกระบวนการจัดการของสถาบันเกษตรกร อันจะเป็นการส่งเสริมศักยภาพทางการแข่งขันด้วย ซึ่งนายธรรมนะคะ ก็ได้กล่าวว่าครั้งนี้เป็นการ Kick off การเปิดตัวโครงการบริหารจัดการวัตถุดิบและยางแปรรูปของกยท โดยการรวบรวมยางก้อนถ้วยล็อตแรก จากสหกรณ์กองทุนสวนยาง ห้วยทรายคำ บ้านผือจำกัด จำนวน 230 ตัน แบ่งเป็นยางก้อนถ้วยทั่วไป 200 ตัน และยางก้อนถ้วยกรวดฟอร์มิกนะคะ 30 ตัน คิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้นประมาณ 6,200,000 บาท นอกจากนี้กยท.ได้ประมูลยางจากสหกรณ์กองทุนยางศรีอุบลจำกัด จังหวัดเลย จำนวนกว่า 60 ตัน มูลค่ารวม 1,600,000 กว่าบาทนะคะ ที่จะมีการประมูลจากโครงการชะลอการขายยาง เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางพาราของสหกรณ์กองทุนสวนยางเอราวัณพัฒนาจำกัดจังหวัดเลย จำนวน 90 ตัน คิดเป็นมูลค่า 3,300,000 กว่าบาทค่ะ ซึ่งนายธรรมนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการดำเนินการรวบรวมยางก้อนถ้วยจากสถาบันเกษตรกรในครั้งนี้เป็นไปตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า MOU นะคะระหว่างกยท.สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางและผู้ประกอบกิจการซึ่งลงนามร่วมกันในวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาค่ะโดยกยท.เป็นผู้จัดหาวัตถุดิบยางก้อนถ้วยคุณภาพดีจากสถาบันเกษตรกรส่งให้กับองค์กรหรือว่าการจัดการโรงงาน 4-6 และก็ผู้ประกอบกิจการยางเพื่อผลิตยางแท่งจำหน่ายให้แก่บริษัทผู้ผลิต และก็ผู้ประกอบกิจการต่อไปค่ะซึ่งตั้งเป้าหมายในการรวบรวมยางก้อนถ้วยเพื่อจำหน่ายจำนวน 500 ตันต่อเดือนนะคะยางแท่งจากสถาบันเกษตรกรเพื่อจำหน่าย 300 ตันต่อเดือนและแปรรูปยางก้อนถ้วยอีกเป็นยางแท่งจำนวน 160 ตันต่อเดือนเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2567 นั่นเองค่ะและนี่ก็คือโครงการบริหารจัดการวัตถุดิบและยางแปรรูปนะคะของกยท.นั่นเองค่ะ